สวัสดีครับพี่น้องป้องไป วันนี้สิพากินตำบักหุ่งนี่พี่น้องตำบักหุ่งกับทอดปลา ปลาอย่างคิดเสือนบอกปลา <coughs> ปลาในปลาเสี่ยมปลาน้อยอ๋อปลาเล็กปลาน้อย กับผักก็มี ยอดผักกระเทียมยอดผักกระถินพี่น้อง บ่ต้องรออะไรหิวข้าว คือเขาแนวแก่ข้าว โอ้ของแท้เลยพี่น้องเลย เหนียวก็พี่น้องโอ้คนนี้ก็หน่อยอิ่มหมดแล้ว ลืมมาเขาพี่น้อง ใส่ มันจะบาดกันนะพี่น้องเอ้ยเอา นี่ ตำบักหุ่ง อืมมันกินกินนั่นสิ ทอดปลาครับ จักปลายังจำไม่ได้ ปลาตะเพียน ปลาในปลาเทียม หน่อยปลากระเสียดอ่อน ช่วงนี้บ่ได้ใครท้าย คลิปกินได้พี่น้อง ข้าอยากงาน อยากนำผู้เฒ่านะ ออกต่างจังหวัดดู แล้วบ่มีคลิปกินก็เลยถ่าย สวัสดีเลยพี่น้องไปหาปลาขอนไปหา เที่ยวออกต่างจังหวัด มันมีเวลาถ่ายพี่น้องเลย อาจจะพักเงาๆเด้อพี่น้องเด้อเฮ็ดหลายช่องเด้อ ช่องเกมก็มีช่อง สินเชื่อบัตรเครดิตก็มีเด้อ ช่องมอไซค์ก็มีพี่น้อง เฮ็ดหลายช่องนะ จะได้ขอโทษขออภัยเด้อพี่น้องเด้อมันบางคลิปมันบ่มีคุณภาพเนาะ อืม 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 ต้องบ่หลายอ่ะ มันขอ ใส่ไปหลายบวกเลย จนวิ่นมองๆเลยพี่น้อง บ่กินก็กินเขาบ่แซ่บบ่กินก็ นอนบ่หลับจังซี่ ตอนกินหลายก็ เมียบเด้พี่น้อง กินหลายก็ห่วยเฮ็ดงานบ่ได้เด้ ถ้าผมบ่กินดอกช่วงเฮ็ดงานผมสิ เดินงานมาผมสิกินนะ พอกินข้าวแซ่บเนาะพี่น้องเนาะบ่ต้องบ่หลาย โอ้ของแท้อีหลีว่ะ เสียงนัวหัวมวนที่เราพี่น้องเอ้ยเอา ทอดปลา ก็สีหนึ่งมันตัวน้อยเบิด พี่น้องก็เกษตร มันไปไปตลาดพี่น้องมันก็เหลืองานมากมันเมื่อย เลยไปซื้อนักกินนะ ตำบักหุ่งครับ ทอดปลาเรามึงก็น่าสนุก ซอยจงซอยจูนั่นโดนๆเด้อพี่น้องเด้อ บ่มีเงิน ซื้อ ไม่ซื้อบ่ใครหัดครับ แบบ ต้มน้ำตกต้มผมได้อยู่ ผมบ่ใครถนัดนะ บ้านๆบ่ลงทุนกี่ที่กี่เหนียวดอก มันกินบ่ได้กินบ่เป็น กินได้ก็บ่เกิน สามคำพี่น้อง เอา จวด ใครก็ไม่บีบปากอยู่ กลางหลายปวดปาน ปลาอย่างดอกปลาเสี่ยมปลาในปลานิ่นเนาะ ซื้อมาแต่รุ่นน่ะ กินกับข้าวล้างตู้เย็นนะพี่น้องเนาะ โอเคครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด subscribe เด้อพี่น้องเด้อ ลาไปก่อน โทรศัพท์เครื่องมันเต็ม มันใต้ตัวเมื่อไหร่เนาะโอเคครับผม